แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ พาอ้ายขึ้นสวรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ หญิงลีเข้าสู่รายการวันวันยังหวานอยู่ค่ะ
ครับหญิงลี
หญิงลี
โอ้เมื่อกี้หนูอ้อมเห็นไหมน้องๆแดนเซอร์เต้นกันโอ้โห ไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ช่วงไล่จากขึ้นมาข้างบนเนี่ย
เป็นท่าฮิตค่ะเป็นท่าฮิตเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
โอ้เต้นกันสุดเหวี่ยงเลยนะ ท่าฮิตใช่ไหม เอกลักษณ์ของหญิงลีคืออะไรคะเอกลักษณ์ของเรา
เอกลักษณ์หญิงลีก็คือขาขาวสาวลำซิ่งร้องสุดคำรำสุดแขนจ้า
สุด เขาร้องสุดคำรำสุดแข นนี่เป็นเอกลักษณ์ของเข
เป็นเอกลักษณ์เขา
ค่ะ
านะคะ แล้วหมอลำซิ่งนะคะมีความเป็นมายังไงคะ
หมอลำซิ่งก็พัฒนามาจากหมอลำกลอนเพิ่มดนตรีสากลเข้ามานะคะทำให้จากเดิมมีเฉพาะแคนที่ฟ้อนลำเฉยๆเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นร้องเป็นเพลงได้แล้วก็เต้นกันเป็นจังหวะมันๆได้หลากหลายนะคะซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัวค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูลำกลอนเป็นไหม
หนูก็ลำกลอนได้ค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่เก่งเท่าอาจารย์ค่ะ
ขอ เหรอ
ค่ะ
ขอฟังหน่อยได้ไหม
อยากฟังลำกลอนเนอะเราไม่รู้จักกันเนาะ
อ๋อได้ค่ะ ได้นะคะแต่ว่าหนูขออนุญาตลำใส่อาจารย์หมอแคนได้ไหมคะ
ลำกลอนนี่ยัง ลำใส่ใครนะ
เขามีหมอแคนมาด้วย
ลำใส่อาจารย์หมอแคน
ทำไมต้องเรียกลำใส่คืออะไรคะ
อ๋อเป็น
อ๋อก็คู่กันเงี้ยเหรออ๋อลำคู่กัน
ลำคู่อะไรอย่างนี้
เป็นภาษาเขา
นึกว่าลำใส่
ลำใส่เสียงแคน
นี่หมอแคนหมอแคน
ตกใจหมอแคนอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หมอแคนหญิงลีค่ะ
มายืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้
อาจารย์หมอแคนของ
ครับผม
ค่ะ
หญิงลีเขา
มาใกล้ๆใกล้ๆก็ได้ครับเขาจะได้ใส่สะดวก
ลำใส่กันใช่ไหมคะเมื่อกี้บอกว่าลำใส่กัน
ค่ะ
ผมยืนใกล้ได้ไหม
ได้ครับได้
ช่วงจะใส่กันผมก็ยืนใกล้ได้ เอายัง
ขอใส่กันเลยค่ะใส่
เอายัง
ค่ะอาจารย์
กันเลยค่ะ
เดี๋ยวหญิงก็จะขอลำเป็นลงศูนย์นะคะแล้ว
เอาต้องขึ้นไปคุณกันใช่ไหม ลง
ลง
ก็
ศูนย์
ศูนย์
มีพยาด้วยอาจารย์ค่ะ
อภยาโอสับ
พยา
นี่
ผู้ฟังเอ๋ย เสียงโอล่ำเสียงขับรองบวกเสียงกลองดนตรีมวน วัฒนธรรมอันดีล้วนนี่แม่นลำสิ่งกลอมอีสานซะแล้ว และเสียงหวานหวานมาถึงแล้ว เสียงเจ้าแจ้วมาอ่อนพี่ สาวหมอลำนาปูนี้ซื้อหญิงเลียคนผู้น้อยซอยเชียไว้ แน่จักคนผู้ฟังเอ่ย โอ้ยโอ้ยแฟนละเชียร์ไว้
สุดยอด
อันนี้ก็จะเป็นกลอนลำล่องค่ะ
ดูหญิงลีก็เพลิน
เพลิน
ดูหญิงลีก็เพลิน
แค่ดูลำก็เพลิน
ดูพี่หมอแคนนี่ก็เพลินนะ
เหรอป๋าดูแล้วเพลินยังไง
ตาแกก็จะปลื้อ
ก็เมื่อคืนนี้ก็มีคอนเสิร์ตจัดหนักมาค่ะเกือบเช้านะคะ
อ๋อก็จะหนักโอ้ เพียวๆหรือผสม
ส่วนมากจะชอบเปรียวๆนะ
ดูจากลักษณะสีผิวแล้ว
แหละ
ไม่
ไม่
น้องหญิงลีคะเริ่มต้นมาร้องหมอลำซิ่งตั้งแต่เมื่อไหร่
จ้า นะคะเริ่มต้นตอนร้องลำซิ่งตอนจบม.6 นะคะคืออายุประมาณ18
ค่ะ
ปีนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นหนูก็ร้องเพลงวงอิเล็กโทนนะคะซึ่งตอนนั้นอายุ14 ปีก็ร้องเพลง
ร้องอิเล็กโทรนนี่
เริ่มร้อง
อิเล็ก
ร้องเพลง
แล้ว
โทน
แนวไหน
ก็จะเป็นแนวทุกแนวที่
อะไรก็ได้เลย
หน้าเวทีเรียกร้องค่ะ
อ๋อบอกว่าเมื่อก่อนแฟนๆตั้งฉายาว่าลำซิ่งเมียงูนี่คืออะไรเพราะ
ตัวค่ะ
โอ้ลำซิ่งมีงูอะไรอ่ะ
อะไรครับ ลำซิ่งเมียงูคืออะไรลำซิ่งเมียงู
ลำซิ่งเมียงูก็คือฉายาหญิงลีนะคะก่อน
ทำไม
เพราะว่าอย่างอะไรอย่างนี้
อาจจะ
ทำไมล่ะ
อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
ซึ่งแนวเพลงของหนูเป็นแนวเซ็กซี่เป็นแนวหมอลำก็แบบ
อ๋ อ
เร้าใจอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หนูก็ได้ร้องกลอนหนึ่งที่ชาวบ้านเขาร้องอยู่แล้วอย่างเช่นงานเชียร์กีฬา
อืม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  อืม อืม อืมอืม
งานปาร์ตี้ต่างๆก็คือกลอนเมียงูค่ะพี่อ้อม
เออไหนเนี่ย
เคยฟังไหม
ยังไงยังไม่เคย
ไหน ฟังหน่อยสิฟังหน่อยสิ
นะคะกลอนนี้
ขอฟัง
เมียงูเออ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 
มีอยู่แล้วนะคะซึ่งหญิงลีก็นำมาร้องบนเวที
เออเออเออ
อ่ะ
บาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกิน
อ๋อ
อ๋อ
เมียงู ลูบได้ทำได้แต่ห้ามเอาไม้แหย่ อะไรอย่างนี้ขอบคุณค่ะ
จริงๆหมอลำซิ่งตอนนี้ต้องถือว่าเป็นมหรสพที่สนุกสนานมากเลยของ
ครับ
จ้า
ภาคอีสานนะคะแล้วตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆเลย
ครับใช่
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะหญิงลีแล้วก็หมอแคนด้วยพี่หมอแคนมาสร้าง
อ่ะ พี่หมอแคนของเราด้วยพี่อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปุ้ยครับ
อาจารย์ปุ้ย
คุณปุ้ยอาจารย์ปุ้ยอาจารย์ปุ้ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับมาร่วมรายการกับเรานะฮะ
ใช่เอาละค่ะคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากขวัญข้าวค่ะเครื่องประดับจากเทวันดาราแกลเลอรี่และนุแอนนกแอดสวนจตุจักรค่ะ
เอาละ เอากลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับคืนนี้ลาไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเถิดวันวานวันวาน ไป
โพลิพัทจัดให้